Jarhead พลห่ำสงครามนรกหนึ่ง สวอลฟอร์ด เด็กหนุ่มที่สอบเข้ามหาลัยไม่ได้ ครอบครัวมีปัญหา เขาจึงตัดสินใจมาสมัครเป็นทหาร ถึงจะต้องห่างจากแฟนของเขาก็ตาม แต่หลังจากที่เขาต้องมาเจอกับครูฝึกที่ชื่อว่าฟิต เขาก็รู้สึกทันทีว่าเขาต้องคิดผิดแน่ๆ โดนจัดหนักตั้งแต่ยังไม่เข้าค่ายทหารเลยครับ แต่เขามาขนาดนี้แล้ว คงถอยไม่ได้แล้วครับสวอลฟอร์ดเขาได้มาเข้าฝึกที่ค่ายเพนดาตัน และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า พอมาถึงที่ค่ายนะครับ เขาก็ได้เข้ามารายงานตัวตามปกติ และได้ไปที่ห้องพักของเขา พอมาถึงเขาก็โดนรับน้องทันทีครับ เพื่อนทหารที่อยู่มาก่อนนะครับ แกล้งโดยการใช้ไฟลนไปที่เหล็กนะครับ และเอาไปจี้ที่ขาของสวอลฟอร์ด จนทำให้สวอลฟอร์ดตกใจแล้วก็สลบไปเลย พอเขาฟื้นขึ้นมานะครับ กลับไม่มีรอยแผลที่ขาแต่อย่างใดพวกเพื่อนทหารนะครับเขาได้เปลี่ยนเหล็กที่ร้อนออกไป และนี่คือการรับน้องของกลุ่มนี้ เอาซะสวอลฟอร์ดตกใจสลบไปเลยทีเดียว หลังจากที่ผ่านช่วงรับน้องมาแล้ว ระหว่างที่สวอลฟอร์ดกำลังนั่งถ่ายหนักอย่างสบายใจอยู่ในห้องน้ำ ก็มีจ่าคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าไซเขาอยู่หน่วยลาดตระเวน จ่าแกก็ได้เข้ามาหาสวอลฟอร์ดถึงในห้องน้ำเลยครับ แล้วก็เปิดประตูห้องที่สวอลฟอร์ดอยู่ สวอลฟอร์ดก็งงๆครับ เขาทำธุระในห้องน้ำยังไม่เสร็จเลยจ่าแกได้เข้ามาชวนสวอลฟอร์ดเข้าไปร่วมทีมกับเขาด้วยนะครับ เพราะเขาเห็นว่าสวอลฟอร์ดนะครับ ในตอนรับน้องต้องใช้ทหารถึงหกนายนะครับ ถึงจะเอาเขาลง เขาเลยคิดว่าสวอลฟอร์ดอึดดี เลยอยากให้ไปอยู่หน่วยของเขา และเขายังบอกอีกว่าหน่วยของเขามีแต่คนอยากไปอยู่ เพราะเป็นหน่วยที่มีเกียรติมาก จ่าไซได้นัดเจอกันวันจันทร์ หลังจากชวนเสร็จ จ่าแกก็เดินกลับไป พอถึงวันจันทร์ สวอลฟอร์ดเขาก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมทีมกับหน่วยของจ่าไซหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ฝึกกันครับ พวกเขามาฝึกเป็นพลแม่นปืน จ่าไซก็เริ่มคัดคนออกเรื่อยๆนะครับ จนเหลือน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มฝึกโหดขึ้น และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ต้องฝึกหนักครับ เพื่อนในทีมของสวอลฟอร์ดเขาก็เริ่มบ่นว่าไม่ไหว และเขาก็จะเลิกฝึก และก็ได้ลุกขึ้นออกจากลวดหนามทันทีเลยครับ ทำให้โดนกระสุนปืนที่พวกครูฝึกเขายิงอยู่ข้างๆ โดนหัวเข้าไปเต็มๆ ไม่รอด ทุกคนก็อึ้งไปเลยครับจ่าไซแกก็เดินเข้ามาหาทหารที่ถูกยิงตายนะครับ แกบอกว่าไม่ยอมเชื่อเขาเอง เขาบอกให้หมอบและคลาน ดันลุกขึ้นมาหาลูกปืนเอง สุดจริงๆครับจ่าคนนี้ หลังจากที่ฝึกกันจนเสร็จ จ่าไซแกก็ได้คัดคนออกจนเหลือแปดคน ที่จะได้เป็นพลแม่นปืน พวกเขาจะทำงานกันเป็นคู่ครับ สวอลฟอร์ดเขาได้คู่กับทอย และสวอลฟอร์ดนะครับ เขายิ่งฝึกเขาก็ยิ่งติดใจ เขาอยากจะยิงพวกศัตรูจริงๆสักครั้งครับ และไม่นานวันนั้นก็มาถึงมีรายงานข่าวว่าอิรักได้เข้ายึดประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่เดือดร้อนจึงอยากให้สหรัฐเข้ามาช่วยเหลือและก็จัดการกับอิรักครับพวกทหารรวมทั้งกลุ่มสวอฟอร์จึงได้ถูกส่งตัวมายังทะเลทรายพวกทหารต่างคิดกันว่าพวกเขาจะได้มาจัดการกับพวกอิรัก แต่ไม่เป็นอย่างที่พวกเขาคิดเลยครับพวกเขาถูกส่งตัวมาเพื่อปกป้องน้ำมันในดินแดนของซาอุซะงั้นพวกเขาไม่ได้มารบเพื่อชาติครับแต่พวกเขามาเพื่อปกป้องทรัพย์สินของนายทุนซะมากกว่า พวกเขามาที่ทะเลทรายก็ไม่ได้ออกรบกับใครได้แต่ฝึกกับฝึกครับและตอนนี้พวกเขาก็อยู่กันมานานถึงหกสิบสองวันแล้วทหารที่อยู่บนทะเลทรายตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คนและกิจกรรมยามว่างที่นิยมกันมากที่สุดก็คือช่วยตัวเองยิ่งอยู่นานพวกทหารก็ยิ่งเครียดกันขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะสวอฟอร์ดเขาคิดไปต่างๆนานาเลยครับว่าแฟนเขาอาจจะต้องนอกใจไปมีคนอื่นเพราะพวกเขาอยู่ทะเลทรายเลยติดต่อกันยากมากและตอนนี้เวลาก็ผ่านไปถึงหนึ่งร้อยสิบสองวันแล้วครับที่อยู่ในกลางทะเลทราย ทหารก็เริ่มเครียดโดยเฉพาะสวอฟอร์ดเขาเลยจัดกลุ่มปาร์ตี้กันครับในค่ายจนต้องถูกทำโทษให้ไปเก็บขี้ในห้องน้ำครับคนเดียว เวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆขณะที่พวกสวอฟอร์ดกำลังลาดตระเวนอยู่นั้นพวกเขาก็เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับที่คล้ายกับเสียงปืนพวกเขาก็พยายามที่จะติดต่อทางค่ายทหารนะครับแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้พวกเขาทั้งหกคนตอนนี้ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มคนที่พวกเขาไม่รู้จักและไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเป็นมิตรหรือว่าศัตรูสวอฟอร์ดเขาพอที่จะพูดอาหรับได้เขาเลยตัดสินใจที่จะเข้าไปคุยและให้เพื่อนๆของเขาคุ้มกันไว้ให้และสรุปกลุ่มคนที่พวกเขาเจอนั้นไม่ได้มาหลายครับพวกเขาแค่อยากจะมาถามนะครับว่าพวกทหารได้ยิงอูฐของเขาไหมเพราะอูฐของพวกเขานะครับโดนยิงแต่เมื่อพวกกลุ่มอาหรับรู้นะครับว่าพวกทหารไม่ได้ยิงพวกเขาก็ได้จากไป สรุปก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นและทีมของพวกสวอฟอร์ดก็ได้กลับมาถึงค่ายพวกเขาได้รับรายงานมาว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มอิรักภายใต้คำสั่งของซัดดัมฮุเซนพวกทหารจึงต้องเคลื่อนพลไปที่ชายแดนและพอถึงที่ชายแดนพวกทหารก็พากันเตรียมที่พักเตรียมความพร้อมต่างๆและระหว่างที่กำลังขุดหลุมเพื่อที่ทำที่พักจ่าไซก็ได้เรียกตัวสวอฟอร์ดไปคุยด้วย จ่าไซบอกกับสวอฟอร์ดนะครับว่าคู่หูของเขาทอยกองทัพไม่ต้องการตัวแล้วเนื่องจากเขาเคยทำความผิดมาก่อนและยังใช้ข้อมูลปลอมในการสมัครเข้ามาเป็นทหารอีกหลังจากเสร็จภารกิจที่นี่เขาจะต้องโดนปลดและโดนทำโทษ จ่าไซแกบอกว่าอยากให้สวอฟอร์ดนะครับคอยดูทอยไว้หน่อย พอสวอฟอร์ดรู้นะครับเขาก็ได้เข้ามาถามกับทอยนะครับว่าทำไมไม่ยอมบอกอะไรเขาเลยทอยก็ไม่ยอมพูดอะไรครับ แต่สวอฟอร์ดกับเพื่อนทหารกลุ่มเดียวกันก็ไม่สนใจนะครับว่าทอยจะเคยทำอะไรมาก่อนแต่เขาคือเพื่อนร่วมฝึกและเพื่อนร่วมรบด้วยกัน หลังจากผ่านพ้นวันแรกมาได้วันต่อมาพวกเขาก็ต้องเจอกับของจริงครับมีปืนใหญ่ยิงมาตำแหน่งที่พวกเขาอยู่หลบกันวุ่นวายเลยครับทีนี้มีแต่สวอฟอร์ดนะครับที่มัวแต่ยืนอึ้งอยู่กับเหตุการณ์ที่เขาเจอถึงกับฉี่ราดกันเลยทีเดียว จ่าไซได้เดินมาบอกกับทุกคนนะครับว่ามีหน่วยลาดตระเวนของพวกศัตรูนะครับเห็นพวกเขาและได้ชี้เป้าให้ปืนใหญ่ยิงมาพวกเขาต้องรีบจัดการกับหน่วยลาดตระเวนให้ได้เร็วที่สุดพวกเขาค้นหาอยู่สักพักพวกศัตรูมันก็ได้ถอยหนีจ่าไซแกก็เลยสั่งให้พวกทหารตามล่าพวกเขาได้ลาดตระเวนไปทางทิศเหนือเรื่อยๆเจอกับซากรถซากศพเต็มไปหมดเลยครับสวอฟอร์ดที่เห็นก็ถึงกับอ้วกพุ่งหลังจากลาดตระเวนไปได้สักพักพวกเขาก็เห็นกับกลุ่มควันไฟที่โพยพุ่งขึ้นพวกอิรักมันได้จุดไฟเผาบ่อน้ำมันทิ้งพวกทหารจึงได้รีบมุ่งหน้าไปที่บ่อน้ำมันและตอนนี้พวกทหารก็เปียกชุ่มไปด้วยน้ำมันครับเพราะน้ำมันที่โพยพุ่งขึ้นไปบนฟ้าปกคลุมทั่วพื้นที่ตรงนั้นเลย พวกเขาลาดตระเวนมาทั้งวันครับแต่ก็ยังไม่เจอกับใครพวกเขาจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่จุดรวมพล พอมาถึงจ่าไซแกก็ได้งานใหม่เข้ามาและให้สวอฟอร์ดกับทอยนะครับคู่หูของเขาไปทำงานทางผู้พันเขาอยากได้พลแม่นปืนมือดีนะครับเพื่อไปทำงานจ่าไซแกเลยเลือกทั้งคู่ให้ไปทำทั้งสองก็เหมือนจะดีใจนะครับพวกเขาตั้งใจฝึกมานานและอยากลงมือทำภารกิจจริงๆสักครั้ง ทั้งคู่ได้เดินทางมาหาผู้พันนะครับเพื่อจะรับทราบข้อมูลต่างๆ พอมาถึงผู้พันก็ได้บอกภารกิจให้กับทั้งคู่ทางกองทัพได้เจอกับกลุ่มริพับลิกันการ์ดเจ็ดร้อยยี่สิบคนเขายึดพื้นที่สนามบินเขาอยากให้ทั้งคู่นะครับไปสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงสองนายที่อยู่ที่นั่นเพราะคิดว่าสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้ทุกคนที่นั่นจะยอมแพ้และอีกอย่างก็คือที่ผู้พันต้องการใช้ทั้งคู่ก็เพราะหน่วยโจมตีทางอากาศติดภารกิจอยู่พวกเขาจึงต้องทำภารกิจนี้แทน ทั้งคู่ได้มาจนถึงตำแหน่งที่ผู้พันบอกพวกเขาได้หาจุดเพื่อซุ่มยิงรอไปสักพักใหญ่เลยครับพวกเขาก็ได้เจอกับเป้าหมายและได้วิทยุเพื่อขออนุมัติคำสั่งยิงพวกเขาได้รับไฟเขียวให้ยิงได้เลยทอยเป็นคนระบุเป้าหมายสวอฟอร์ดเป็นคนเล็งเพื่อที่จะยิงสังหาร ระหว่างที่สวอฟอร์ดกำลังตั้งสมาธิและกำเล็งไปที่ศัตรูเพื่อที่จะลั่นไกสังหารอยู่ๆก็มีจ่าคนนี้นะครับกับลูกน้องของแกโผล่เข้ามาขัดจังหวะพอดี เขาสั่งให้ทั้งคู่นะครับหยุดทำภารกิจเขาจะสั่งให้หน่วยโจมตีทางอากาศจัดการเอง ทอยเขาได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็ขอร้องนะครับเพราะพวกเขาอยากทำภารกิจต่อแต่จ่าแกก็ไม่ยอมทำให้ทอยถึงกับสติแตกไปเลยเขาฝึกมาตั้งนานและเขาก็อยากทำภารกิจจริงๆสักครั้งก่อนที่จะโดนปลดนั่นเองสวอฟอร์ดเห็นท่าไม่ดีนะครับก็เลยเข้าไปห้ามตอนนี้ทั้งคู่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนดูการโจมตีทางอากาศที่เครื่องบินได้ทิ้งระเบิดลงมาใส่สนามบินที่พวกศัตรูอยู่หลังจากสั่งทิ้งระเบิดเสร็จจ่ากับลูกน้องของแกก็ได้จากไป ส่วนสวอฟอร์ดกับทอยทั้งคู่ก็ได้นั่งรอหน่วยของเขามารับแต่รอไปสักพักใหญ่ครับก็ยังไม่มีใครมารับพวกเขาได้ดูนาฬิกาและนี่ก็ได้เลยเวลาที่ได้นัดกันไว้พวกเขาจึงรีบเดินทางกลับไปที่ฐานกันเองทั้งคู่ได้เดินทางข้ามทะเลทรายกันมาเรื่อยๆจนเหมือนจะได้ยินเสียงร้องของคนเขาเลยคิดว่าค่ายถูกพวกริพับลิกันการ์ดโจมตีทั้งคู่เลยกะจะขึ้นไปลุยแต่พอขึ้นผ่านบังเกอร์ไปพวกเขาก็เจอกับเพื่อนทหารนะครับที่กำลังดีใจโห่ร้องกันอยู่ จ่าไซก็ได้เดินมาหาทั้งคู่นะครับและก็ยังมีหน้ามาบอกอีกว่าลืมพวกเขาไปเลย จ่าไซแกบอกว่าสงครามจบไปแล้วซัดดันตายแล้ว ทั้งคู่ยืนนิ่งไปเลยครับคงคิดในใจนะครับว่า ฝึกมาตั้งนานไม่ได้ใช้อะไรเลย พอสงครามจบพวกเหล่าทหารก็ได้เดินทางกลับ โซวฟอร์ดเขาได้กลับมาหาแฟนสาวของเขานะครับ แต่ตอนนี้แฟนสาวของเขาก็ได้มีแฟนใหม่ไปซะแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ เขาเหมือนจะทำใจไว้แล้วตั้งแต่อยู่ค่ายทหาร และเขาก็ได้ลาออกจากการเป็นทหาร ทหารบางคนก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว และก็ใช้ชีวิตตามปกติ บางคนที่ยังรักอาชีพการเป็นทหาร พวกเขาก็ยังคงทำหน้าที่ของพวกเขาต่อ โซวฟอร์ดเขามาอยู่บ้านได้ไม่นานก็ได้รับข่าวร้าย คู่หูของเขาทอย เขาได้ตายแล้ว แต่ในหนังก็ไม่ได้บอกนะครับว่าตายเพราะอะไร ถึงบางคนจะลาออกจากการเป็นทหาร แต่พวกเขาก็ไม่มีทางที่จะลืมว่า ครั้งหนึ่งพวกเขาได้เป็นทหารในทะเลทราย หนังภาคนี้ก็ได้แสดงถึงอีกมุมมองหนึ่งของการเป็นทหาร ถ้าใครอยากดูแบบเดือดเดือดยิงกันสนั่นหวั่นไหว ต้องรอดูภาคสองเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาสปอยให้ฟังต่อ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ